สิ่งภายนอกอะเราควบคุมมันยากมาก แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเอง และความต้องการของตัวเอง รีดผ้านี่พี่ยังรีดเฉพาะด้านหน้าเนาะเพราะว่า สมเหตุสมผลคือ ก้าวออกไปขึ้นรถเมล์ปุ๊บก็ ยับแล้ว
ยับอยู่ดี
เราควบคุมอย่างอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ ควบคุมตัวเองให้ทนต่อความเหนื่อยก็ได้ พี่คิดถูกที่ไปเลือกใช้ดอกเบี้ยคงที่ 9% ไว้ หลังจากนั้นอะดอกเบี้ยลอยตัว บ้านเพื่อนบ้านถูกยึดกันเต็มเลย
ก็ในวัย 40 เริ่มต้นลงทุนเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ ไม่ถือว่าเร็ว
ช้าใช่ แล้วทีเนี้ย เริ่มลงทุนตัวหุ้นตัวแรกเนี่ยเป็นหุ้นโฮมโปรพนักงานโฮมโปรช่วยอุ้มลูกเลี้ยงลูกเลยอะไรก็เราก็รู้สึกประทับใจ ตอนแรกๆยังเหมือนเดิมอยู่
ครับ
หลายกับหลายหุ้น วนอยู่อย่างนั้นเลย ทีละหนึ่ง all in all in เหมือนขับรถแล้วมีหอกแหลมๆอยู่ตรงพวงมาลัยอ่ะ อุ้ยถ้าแบบแม้แต่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง แค่คันหน้าเบรกกระทันหันแล้วเราเบรกเนี่ย โอกาสจิ้มตายสูงเลย
พี่นุชจะมีคำแนะนำในการเลือกหุ้นยังไงบ้าง
ความจริงมันมาเฉลยแล้วว่า story ต่างๆที่เขาสร้างขึ้นน่ะในที่สุดมันไม่จริงแล้วมันก็พาคนเสียหายไปเยอะ ปัจจัยต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราอะเราคุมอะไรไม่ได้เลยอะแต่สิ่งที่เราคุมได้ที่สุดอะคือตัวเอง วันที่ดีที่สุดในการเริ่มลงทุนคือวันนี้
ในช่วงวัยทำงานก็ดูเหมือนว่าพี่นุชจะเป็นเหมือนคนทั่วๆไปนะครับที่เรียนจบมาก็ตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงินแต่ดูเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญของพี่นุชจะอยู่ในตอนอายุประมาณ40ที่ตัดสินใจเริ่มต้นลงทุนเนี่ยซึ่งหลายคนก็มองว่าอายุ40เนี่ยอาจจะช้าไปหรือเปล่าอยากถามพี่นุชแบบนี้ครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจหรือว่าจุดเริ่มต้นของพี่นุชในการเข้ามาสู่โลกของการลงทุนครับในช่วงตอนนั้นเนี่ยมีวิธีในการใช้ชีวิตมีวิธีในการเก็บเงินยังไงครับ
แล้วช่วงแรกๆเข้ามาที่บอกว่าต้องย้ายหนีแม่มาแล้ว <laughs> มาอยู่ในกรุงเทพก่อน ก็ พี่ต้องเช่าหออยู่เนาะ แล้วเรามีความรู้สึกว่า สิ่งภายนอกอะเราควบคุมมันยากมาก แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเอง และความต้องการของตัวเอง พี่ก็ใช้กับทุกๆเรื่องของชีวิต ก็รวมทั้งเรื่องนี้ด้วย คือไปเช่าหออยู่ พี่ไม่ได้เช่าหออยู่ใกล้กระทรวงสาธารณสุข เพราะว่า กลุ่มข้าราชการบางคนก็เบิกได้หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นอาชีพที่คนรู้สึกว่ามั่นคงอะ หอพักอะไรแถวนั้นก็จะราคาสูงนะ แล้วอีกอย่างนึง พี่ต้องไปทำงานพิเศษที่โรงงาน พี่ต้องเลือกที่พักที่รถโรงงานมันผ่านด้วย กระทรวงสาธารณสุขอยู่นนทบุรีเนาะ ไม่มีรถโรงงานผ่าน รถโรงงานผ่านแถวรัชโยธินใกล้ๆตึกช้างแถวนั้นอะ มันเป็นย่านที่ก็ แถวนั้น เมื่อก่อนไม่เจริญเท่านี้ แต่มันก็เจริญแล้วแหละ พี่นะใช้เวลาเดินหาหอพักอะ เพราะสเปคเราแบบ สูงสูงในที่นี้ สเปคสูงในแง่ของการประหยัดได้สูง คือ มันต้องไม่มีแอร์ มันต้องไม่มีเฟอร์ คือบางที่ก็ไม่มีแอร์เหมือนกัน แต่มีเฟอร์นิเจอร์ให้ แต่พี่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการ เพราะว่า เราอยากให้มันถูกลูกเดียวเลย แล้วเราไม่ต้องการใช้อะไรเยอะอยู่แล้ว ในที่สุดก็เจอหอหนึ่งค่าเช่าประมาณ 1,500 อย่างเงี้ย ก็ ขอแค่ห้องน้ำในตัวนิดนึง เพราะเรายังต้องซักผ้าซักผ่อน ก็ไม่ได้อยากถึงกับใช้ห้องน้ำรวม แต่ห้องน้ำเนี่ยมันก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก่อขึ้นมาเป็นห้องน้ำไม่ชนเพดานด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ได้ พี่ก็ เข้าไปก็ซื้อพัดลมตัวนึง ก็มีที่นอน ที่มันพับได้ เพราะถ้าไม่พับนี่มันแทบจะเต็มห้อง
ครับ
<laughs> ห้องมันเล็กมาก แล้วก็ตู้เสื้อผ้ามันไม่ต้องมี ตู้พลาสติกหลังนึง เพราะว่าเรายังจำเป็นต้องรีดผ้าแล้วแขวนไว้ เพราะชุดที่จะไปขึ้นเวรหรือแม้แต่จะไปทำงาน แล้วก็นอกนั้นก็เป็นตะกร้าพับผ้าใส่ไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโต๊ะพับได้ที่เขียนไว้อ่านหนังสือ เพราะชอบอ่านหนังสือแล้วมันจำเป็นต้องอ่านหนังสือ
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย มีเตารีดแค่นั้น
อืม
รีดผ้านี่พี่ยังรีดเฉพาะด้านหน้านะ เพราะว่า สมเหตุสมผลคือ ก้าวออกไปขึ้นรถเมล์ปุ๊บก็ ยับแล้ว
ยับอยู่ดี ครับ
ประหยัดไฟอะไรประมาณนี้ประหยัดเวลา
อืม ครับ
ครับ
ทำงานหาเงินมาได้ไม่อยากใช้เงินเหรอครับทำไมต้องประหยัดขนาดนั้นไม่อยากสบายเหรอครับ
คิดว่า ก็อยากสบายแต่ว่าอยากสบายในอนาคต ไม่ได้อยากสบายตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยในช่วงวัยอย่างเงี้ยมันเป็นยังเป็นช่วงที่จะลำบากอะไรคนก็จะทนได้มากกว่าตอนอายุมากๆเนาะ พี่ก็มองไปภาพตัวเองไกลๆว่า ถ้าแก่แล้วเนี่ยเราอาจจะทนสภาพอะไรหลายอย่างอย่างเงี้ยไม่ไหว เราอาจจะต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกที่มากกว่านี้ ไม่เป็นไรรอก่อนณวันนี้เนี่ย สภาพที่มันทนได้ทนไปก่อน <laughs> แล้วก็เก็บเงินก่อน
ตั้งใจทำงานเก็บเงินประหยัดอดออมมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยก็พอเราประหยัดเราอดออมแล้วเนี่ยเราเป็นทำงานเป็นพยาบาลนะครับแล้วจากการเป็นพยาบาลเนี่ย มาสู่เรื่องของการลงทุนได้ยังไงครับ
ตอนที่พี่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเนี่ย พี่อ่ะก็ เลิกตอนนั้นเลิกขึ้นเวรห้องพยาบาลแล้วเนาะ รู้สึกว่าต้องเลี้ยงลูกให้เวลากับลูกมากขึ้นแต่ว่ายังทำงานบ้านเองเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบอาจจะพอมีลูกเล็กๆก็ชอบจ้างพี่เลี้ยงแต่พี่อ่ะ
ครับ
อย่างที่บอก เราควบคุมอย่างอื่นไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองได้ควบคุมตัวเองให้ทนต่อความเหนื่อยก็ได้ตอนนั้นน่ะตอนลูกเล็กๆประมาณ ขวบหนึ่ง2 เดือนถึง1 ขวบอ่ะ คุณพ่อเขาต้องไปอเมริกาจริงๆแล้วเป็นภาวะที่ลำบากมากเลยนะแต่ว่า ได้พี่สามารถจะ เลี้ยงลูกเต็มเวลาแล้วก็พอลูกหลับเนี่ยล้างขวดนมทำทุกอย่างเตรียมไว้ให้เขาบดอาหารคือทำได้หมดโดยที่ไม่ต้องจ้างแม่บ้าน คือประหยัดทุกเม็ดแล้วช่วงนั้นอะเริ่ม เวลารีดผ้าไปเงี้ยก็ดูช่อง Money Channel อะไรพวกนี้นะก็เห็นว่ามันมีเรื่องของการลงทุนแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดจะลงทุนก็สะสมมันไว้สะสมมันไว้จน ดูอย่างนั้นเนี่ยอยู่หลายปี แล้วก็เก็บเงินประหยัดประหยัด ตอนนั้นจะได้เรื่องประหยัด
ครับ
ประหยัดอยู่แล้วประหยัดเข้าไปอีกหลังจากดูสิ่งเหล่านี้ ดูข้อควรระวังว่าตลาดหุ้นเขา มีภาวะอะไรแทรกแซงเยอะแยะไปหมดเลย ก็ ดูไว้อย่างระวัง
ครับ
พี่เริ่มลงทุนตอนหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 แต่ในช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่ พี่ก็ใส่ใจเรื่องเศรษฐกิจเยอะเพราะมันจะมีผลต่อเราในเรื่องของ ดอกเบี้ยบ้าน เพราะว่าตอนนั้นพี่กู้ซื้อทาวน์เฮาส์อยู่แล้วมันก็ จ่ายดอกเบี้ยเขาเหมือนกัน แล้วทีเนี้ย เราก็เลยต้อง รู้สึกตอนนั้นต้องไปรีไฟแนนซ์แล้วก็ไปใช้ดอกเบี้ยคงที่ที่ 9% 9% นี่ถูกแล้วสำหรับเรา
ครับ
เพราะว่าเราเชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันทะยานขึ้นตามข่าวที่เราติดตามอยู่แล้วมันก็ขึ้นจริงๆ พี่คิดถูกที่ไปเลือกใช้ดอกเบี้ยคงที่ 9% ไว้
อืม
หลังจากนั้นอะดอกเบี้ยลอยตัว บ้านเพื่อนบ้านถูกยึดกันเต็มเลย เพราะมันขึ้นไปถึง 10 กว่าเกือบ 20%
ครับ
ก็เลยเห็นข้อดีของการที่เราระวังชีวิตอย่างนี้ แต่ในที่สุดเนี่ย ทำงานทำการมาก็รีบใช้หนี้บ้านอย่างเร็วเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เก็บเงินสดเก่ง เก็บเงินสดได้ระดับหนึ่งก็ เอ๊ะวันนั้นเราเคยฟังเรื่องลงทุนแฮะ ในเปิดใจเรียนรู้ว่าหุ้นคืออะไรยังไง แล้วก็เข้ามาก็อ่านพันทิปก่อนเลย เพราะไม่รู้จะอ่านที่ไหนคนแบงค์ไปหมดเลย แต่ก็อ่านพันทิปก็เจอหลายอย่าง
ครับ
เจอทั้ง กลุ่ม VI ด้วย กลุ่มเทรดด้วยอะไรเงี้ย เราก็อ่านหมดทุกอย่างทุกแนว
ครับ
แต่รู้สึกว่าการลงทุนแนว VI น่าจะมีเหตุผลดีแฮะ
พอจำได้ไหมครับว่าวันที่เริ่มลงทุนเป็นครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเราอายุประมาณเท่าไรครับ
น่าจะประมาณเกือบ40พี่ ลูกพี่ก็เกือบ10ขวบ
ครับ
อะไรประมาณนั้น
เออ ก็ในวัย40เริ่มต้นลงทุนเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ ไม่ถือว่าเร็ว
ช้า <chuckles> ถือว่าช้า
ถือว่าช้านะครับ เวลาคนที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีอายุสักหน่อยหนึ่งเนี่ย หลายคนไม่กล้าลงทุนเพราะรู้สึกว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็ถ้าบางคนเนี่ยมีเงินเก็บไม่เยอะเนี่ยก็รู้สึกว่าลงทุนไปก็ไม่คุ้มค่าอะไรเงินน้อยก็ไม่อยากจะลงทุนนะครับ พี่นุชตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงครับที่จะกลับมาลงทุนมีความกลัวหรือเปล่ามีความกังวลหรือเปล่าที่จะเริ่มต้นในวัย40ครับ
ไม่กังวลอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่า เก็บเงินมา ถ้ามันเป็นวิธีที่ทำให้เงินงอกเงยได้ก็น่าจะลองดูนะ
ครับ
อะไรเงี้ย แล้วก็ เท่าที่อ่านและติดตามหลายอย่างเนี่ย มันก็มีทั้งแบบ รู้ว่ามีคนที่เข้าหุ้นปั่นก็มีนะ แล้วอันตรายตายหมด 10 คนอาจจะตายไป8เหลือแค่รอดแค่2หรือ1อะไรอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นแนว VI น่าจะตอบโจทย์ แล้วบังเอิญว่า มีคนแนะนำในพันทิปว่าให้อ่านหนังสือตีแตกถ้าจะเป็นแนว VI แล้วด้านหลังหนังสือตีแตกของอาจารย์ดรนิเวศน์เนี่ยมันก็มีแนะนำเว็บไทย VI ไว้ เพราะว่าอาจารย์ท่านเป็นที่ปรึกษาของสมาคมไทย VI เนาะตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้จักท่านนะ ก็ไม่รู้จักใครเลยแหละ <chuckles> ก็เข้าไปอ่าน ไทย VI ปรากฏว่าดีมากเว็บไซต์ไทย
ครับ
VI เนี่ย อาจจะคนรุ่นใหม่จะบอกว่าเฮ้ยโบราณข้อมูลเก่าๆแต่ข้อมูลเก่าๆเนี่ยมีประโยชน์มันทำให้เวลาเราไปอ่านพันทิปเราเจอชื่อหุ้นหนึ่งเนี่ยเราก็มาเปิดดูในไทย VI ว่า ย้อนหลังกลับไปณ เวลานั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมงบการเงินเขาจึงไม่ดีเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเรารู้หมดเลยใช่แล้วทีเนี้ย เริ่มลงทุนตัวหุ้นตัวแรกเนี่ยเป็นหุ้นโฮมโปรเพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเลยแล้วบ้านหลังใหม่กำลังสร้างพี่ต้องไปเลือกกระเบื้องไปเลือกอะไรเงี้ยพนักงานโฮมโปรช่วยอุ้มลูกเลี้ยงลูกเลยอะไรก็เราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มาดูว่าโฮมโปรมีอยู่ในตลาดหุ้นไหมมีซื้อไว้ก่อนอันนี้
ครับ
ด้วยความประทับใจ รู้สึกเป็นสาขาแรกของเขาเลยที่รังสิต
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราเรียนรู้อะไรมากขึ้นเนี่ยเราก็รู้เรื่องของหุ้น6กลุ่มของปีเตอร์ลินช์นะอ่านเยอะอ่านเยอะมาก เหมือนฟองน้ำเลยอ่านอะไรมาเนี่ยพี่เรียนรู้เร็วมาก ก็เรื่องเนี้ยคิดว่าควรต้องรู้ว่าแบ่งเป็นหุ้น6หมวดอะไรบ้างอะไรบ้าง รวมหนึ่งในนั้นก็คือหุ้นวัฏจักร
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็รู้ว่า มันอันตรายนะจริงๆแล้วมือใหม่อาจจะไม่ควร แต่ เริ่มลองหามาดูซิว่าหุ้นวัฏจักรมันคืออะไรแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อ่านเรื่องเจอค่า PV PB อะไรเงี้ยเอ้ย หุ้นต่ำบุ๊กคืออะไร แล้วเอานำมากรองหุ้นที่ต่ำบุ๊กเลือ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 กอ้าวหุ้นต่ำบุ๊กไปตกอยู่เนอะที่หุ้นวัฏจักรทั้งนั้นเลยอะ ทีเนี้ย แหมมาชั่งใจเหมือนกันนะเราก็เป็นมือใหม่แล้วจะยังไงดีวะเนี่ยแต่ก็ลองอ่านมันดูอะเอ้า ไปดูราคาเอ้ากำลังตกอยู่จริงๆทั้งต่ำบุ๊กทั้งราคาก็ตกต่ำ เลยเริ่มเปิดใจอ่านหุ้นวัฏจักรไปเลย
ครับ
แล้วในที่สุดรู้สึกว่า ไทย VI อ่ะช่วยได้เยอะ เราได้เห็นย้อนหลังไปช่วงที่วัฏจักรต่ำที่สุดแล้วมันจะขึ้นจากอะไรอะไรที่จะพาหุ้นนี้ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้หมดเลยว่า น่าจะได้อยู่นะอันนี้ ลงทุนหุ้นวัฏจักรเลย
ครับ
ครับ
ผลการลงทุนจากการเริ่มต้นในรอบแรกออกมาเป็นยังไงบ้างครับถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
สำเร็จสูงเลยแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเราเก่งอะไรนะแต่คิดว่า เราทำการบ้านเยอะ แล้วหนักแน่นพอแล้วก็ พี่ไม่ได้ถามอะไรใครหนึ่งคือ รู้สึกว่าถ้าไปมัวถามเนี่ยมันจะช้าสองก็คือเราไม่รู้จักใคร
ครับ
แล้วเกรงใจเขา บางคนบอกว่าอ่านเว็บไทย VI จิ้มไปเลยดีไหมไปหาไหน อ๋อคนที่เราศรัทธามากที่สุด แล้วยึดเป็นแนวในการใช้ชีวิตที่สุดตอนนั้นเลยนะคือคุณโจลูกอีสานเลยนะเพราะแพทเทิร์นชีวิตจะคล้ายๆกันเคยอยู่หอถูกๆเหมือนกัน ถ้าเป็นบางคนอาจจะรู้สึกว่าจิ้มไปหาคุณโจลูกอีสานเลยแล้วถามแต่พี่อะไม่ได้ทำเพราะว่าเกรงใจท่านเพราะว่าท่านเหล่านั้นน่ะทุกคนมาให้ความรู้ผ่านคลิปผ่านการเขียนทุกอย่างผ่านการตอบคำถามอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าอ่านเท่าที่เขามีให้ แล้วก็ อีกในนึงเนี่ยการลงทุนในหุ้นวัฏจักรเนี่ยอาจจะไม่ดีในการไปถามคนอื่น
ครับ
เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ทุกคนก็กลัว ซื้อแล้วตกลงไปอีกพี่ก็เป็นซื้อแล้วหุ้นก็ตกลงไปอีกอย่าง PTTEP อย่างเงี้ย ตอนนี้พี่ไม่ได้ถือนะณเวลานั้นอะซื้อแล้วตกซื้อแล้วตกอะ ถามใครก็คงจะมีแต่คนบอกขายขายขาย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเขาจะขึ้นด้วยเหตุใดมันยังไม่ถึงว่าจะจากขาขึ้นของเขาอะเราก็ถือมันไป แล้วในที่สุดอะ มันก็ขึ้นกลับมา
ครับ
แล้วก็อย่าง ราคาเฉลี่ยที่ซื้อไว้ได้ทั้งหมดอาจจะประมาณ50กว่าบาทพี่ก็ไม่ได้เป็นคนขายหุ้นเร็วนะถือนานรับปันผลไปหลายรอบก็ ไปขาย PTTEP ที่140กว่าบาทอะไรประมาณนี้แต่ก็คือถามว่าเก่งไหมมันไม่ได้เก่งแต่ว่า เรารู้สึกว่า เราเก็บเงินมาอย่างดี ยอมสู้ยอมประหยัดน่ะเราต้องมั่นใจ ในการเลือกของเราพอสมควร
ครับถ้าหากว่าเลือกได้ดีนะครับแล้วก็หุ้นโตเร็วอย่างที่พี่นุชบอกเนี่ยพอร์ตตอนนั้นก็น่าจะโตได้ไวมากเลยนะฮะแล้วแนวทางในการลงทุนยังเหมือนเดิมไหมครับจากวันที่เราเน้นลงทุนในหุ้นวัฏจักรจนถึงวันนี้เราลงทุนแบบไหนครับ
โตเร็ว ตอนแรกๆยังเหมือนเดิมอยู่
ครับ
หลายกับหลายหุ้น วนอยู่อย่างนั้นเลยทีละหนึ่ง all in all in ขายได้แคปเกนมาก็ตัวใหม่ ซื้อถือ ถึงพีคขายหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันตรายนะ ถ้าพี่วิเคราะห์ผิด ตายเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเรา ที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า เหมือนขับรถแล้วมีหอกแหลมๆอยู่ตรงพวงมาลัยอ่ะ อุ้ยถ้าแบบแม้แต่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแค่คันหน้าเบรกกระทันหันแล้วเราเบรกเนี่ยโอกาสจิ้มตายสูงเลยตอนนั้นก็รู้สึกว่าไม่ได้ละท่านี้มันไม่ได้ละแม้เราจะ ทำแล้วทำอีกแล้วโอ้โหดูถ้าเป็นคนอื่นคงมั่นใจว่าโอ้ยฉันถนัด ท่านี้แหละแต่ว่าพี่รู้สึกว่าไม่ได้ท่านี้ก็จะทำให้ฉันตายได้เหมือนกันถ้าฉันผิดพลาดขึ้นมาแล้วแบบ พี่ก็เลยเปลี่ยน เอาแคปเกนอะไรที่ได้ทั้งหมดอะ ไปซื้อหุ้นปันผล แล้วก็คิดว่า เราควรจะมีสินทรัพย์อะไรที่ถ้าสมมติลูกยังเล็กแล้วเราตายขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรตายขับรถออกไปเกิดอุบัติเหตุตายอย่างเงี้ย มันจะให้ปันผลที่เลี้ยงดูลูกเราไปจน ลูกเราเรียนจบได้โดยที่ถ้าเราซื้อประกันไว้แล้ว
ครับ
เกิดเราเสียชีวิตไปแล้วได้เงินประกันมาจำนวนหนึ่งอะลูกก็ยังบริหารไม่เป็นอาจจะต้องไปให้ญาติเราช่วยดูแล ญาติที่ไม่มีความรู้ทางการเงินก็คงต้องถอนทั้งต้นทั้งดอกออกมาใช้ในที่สุดมันจะหมดแต่ จินตนาการไปว่า เขาต้องขอบคุณมรณานุสติ
ครับ
จินตนาการไปว่าถ้าเราตายแล้วเราถือหุ้นปันผลไว้เนี่ย ผ่านไปกี่ปีกี่ปี พอถึงรอบปันผลก็ให้ปันผล ออกมา ลูกยังไม่ต้องรู้จักการลงทุนหุ้นเลยอะแต่เขาสามารถมีเงินเรียนโดยที่เงินต้นมันอยู่ครบเลย
ครับ ทุกวันนี้พอร์ตของพี่นุชเป็นยังไงฮะ
ครับ
หลักๆนี่เป็นหุ้นปันผลเลยหรือเปล่าครับ
เป็นหุ้นปันผล 70-80% เลยแล้วก็ ถ้าเดิมก็ยังใช้อยู่บ้างก็อาจจะ หา cap gain บ้างจากหุ้นวัฏจักรก็มีหรืออาจจะเป็นหุ้น ไม่ใช่หุ้นวัฏจักรก็มีแต่ว่าช่วงนี้ หลังๆมาความผันผวนนะมันมีมากขึ้น
ครับ
โอกาสที่เราจะหวังถือหุ้นแล้วแบบราคาไม่ตกอีกเลยอะยากแล้วเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ short sell เดี๋ยวก็มีคนไปกระทำราคาให้มันตกลงมาแม้แต่หุ้นใหญ่เราก็รู้สึกว่า ถ้าราคามันจะตกเพื่อจะขึ้นเราก็จะไปซื้อตอนที่มันตกเราก็เอาไปขายเหมือนกันแล้วก็ cap gain ที่ได้มาก็ไปซื้อหุ้นที่มันนิ่งๆเป็นหุ้นปันผลไว้
ถ้าวันนี้จะขอคำแนะนำพี่นุชครับในการเลือกหุ้นหรือว่าการลงทุนเนี่ยวันนี้พี่นุชจะมีคำแนะนำในการเลือกหุ้นยังไงบ้างมีปัจจัยอะไรต้องดูแล้วปัจจัยอะไรที่ให้ความสำคัญบ้างครับ
ก็พี่ยังอยู่กับหุ้นไทยเยอะอยู่แต่คิดว่า หุ้น ของลูกเนี่ยพี่ก็ เอาเงินไปซื้อหุ้นกองทุนหุ้นต่างประเทศหุ้นโลกไว้ให้เขาบ้างทีเนี้ย แต่ในท่าที่พี่ยังถนัดอยู่สำหรับหุ้นไทยอ่ะก็คงน่าจะต้องดูผู้บริหารเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ย มัน ความจริงมันมาเฉลยแล้วว่าสตอรี่ต่างๆที่เขาสร้างขึ้นน่ะในที่สุดมันไม่จริงแล้วมันก็พาคนเสียหายไปเยอะ ก็เลยคิดว่าผู้บริหารนี่สำคัญแล้วพี่ก็คิดว่า เติบโตช้าๆก็ได้โตปีละ 5% ก็เพียงพอแล้วพอใจแต่ว่าขอให้ค่อยๆโตต่อเนื่อง จัดว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งก็พอแล้วก็ เช็คย้อนประวัติไปเนี่ยมีการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บริษัทก็ควรจะมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน
ครับ
ที่ดีต่อเนื่องเพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นคนวางแผนการเงินเนาะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่มีเงินสดเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความยากลำบากก็เลยคิดว่าบริษัท ที่เราเลือกลงทุนเหมือนกันถ้าเขาไม่มีกระแสเงินสดเลยอ่ะเขาก็ต้องไปกู้มาลงทุนและถ้าใครก็ตามไม่ว่าจะคนธรรมดาหรือบริษัทถ้ากู้มาลงทุนอ่ะมันก็จะมีต้นทุนที่มากกว่าใครทำมาหากินอะไรได้ก็ใช้หนี้หมดเป็นคนธรรมดาก็ใช้หนี้หมดเป็นบริษัทก็ต้องไปจ่ายหนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นบริษัทที่มีหนี้เยอะก็ไม่ดีเมื่อก่อนเนี้ย ก็อาจจะเลือกตามสูตรที่ก็สอนกันมาว่า DE ไม่เกิน1
ครับ
แต่ตอนหลังๆพี่ว่าต้องสัก 0.5 ไปเลย หรือต่ำกว่านั้นก็ยิ่งดีเพราะว่า สายป่านยาวมันดีที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับแล้วปันผลที่คาดหวังว่าจะได้นะครับเวลาเลือกลงทุนหุ้นปันผลสักตัวหนึ่งคาดหวังปันผลต่อปีประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ณตอนเข้าซื้อก็สัก 5-6 เนาะแต่ช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห 7 8 9 เต็มตลาดไปหมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหร่าเริงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เก็บหุ้นเพิ่มครับ
ครับแล้วอย่างช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยก็ลงมาหุ้นถูกๆเยอะมากนะครับปันผลก็สูงด้วย
เยอะมากครับ ใช่ครับ
พี่นุชทำอะไรบ้างครับ
ก็ เหมือนเดิมท่าเดิม reinvest เพราะว่าปกติเนี่ยปันผลเนี่ยพี่ใช้ไม่ค่อยหมดเพราะว่า ใช้เงินน้อยแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตอนลูกเรียนอินเตอร์ประถมกับมัธยมเนี่ยค่าเรียนแพงกว่ามหาวิทยาลัยเนาะ พี่อะช่วงนั้น ยังลงทุนการศึกษาลูกเยอะ reinvest อาจจะน้อยกว่าแต่ช่วงเนี้ยค่าใช้จ่ายเราน้อยลงเลยนะ ก็กลับมา reinvest ท่าเดิมตลอดแล้วพี่ก็เลยคิดว่า ใช้เงินเย็น แล้วก็ใช้เงินให้น้อย มีเงินเหลือเอาไป reinvest และ reinvest ให้จำนวนหุ้นน่ะมันเพิ่มขึ้นตลอดทางแล้วก็ ปัจจัยต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราอ่ะเราคุมอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าความตกใจของผู้คน ความโลภความกลัวที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้นอยู่เราคุมอะไรไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราคุมได้ที่สุดอ่ะคือตัวเอง คุมให้เราใช้จ่ายน้อยได้คุมให้เราเอาเงินกลับไป invest สม่ำเสมอ คุมให้จำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นและปันผลมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้
ครับ
ครับ
ในเรื่องของการลงทุนครับถ้าเกิดวันนี้มีคนที่ฟังพี่นุชพูดเรารู้สึกว่า ตัวเองไม่ได้เริ่มลงทุนเลยแต่อายุเยอะแล้วนะครับ กลัวว่าจะสายเกินไปกลัวว่าจะช้าเกินไปพี่นุชจะแนะนำยังไงดีครับ
ก็อยากจะแนะนำว่า ขออนุญาตยกคำของอาจารย์พี่คุณโจโลอีสานเนี่ยท่านพูดบ่อย ตอนพี่เริ่มลงทุนก็ใช้คำของท่านตรงนี้ว่า วันที่ดีที่สุดในการเริ่มลงทุนคือวันนี้ คือ แม้จะรู้สึกว่าช้าแต่เรายิ่งทอดเวลาออกไปก็ยิ่งช้าแล้ว ถ้าเงินมันน้อย วิธีการที่ถูกต้อง คุณโจพูดไว้เหมือนกันในที่สุดเงินมันก็จะโต แต่ถ้าวิธีการที่มันผิดแม้เงินมากๆหรือเงินที่เคยสะสมคนบางคนลงทุนมานานแล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรได้ดีแล้วก็มาผิดวิธี ในวันนี้ในที่สุดเงินมันก็น้อยไปคล้ายๆคนเริ่มลงทุนใหม่อยู่ดีดังนั้นน่ะก็เลยคิดว่า เวลาที่เริ่มลงทุนน่ะ ช้าเร็วอาจจะไม่ได้สำคัญไปกว่า วิธีคิดต่อจากนี้ที่มันจะถูกต้อง แล้วก็ อยากให้อย่าง FC พี่ทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ
ครับ
สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือการค่อยๆสะสม อาจจะไม่ต้องหุ้นก็ได้นะ พี่มองหุ้นเนี่ยเสมือนสิ่งหนึ่งที่เราใช้บริหารเงิน แต่พี่อาจจะถนัดลงทุนในหุ้น แต่ถ้าใครเป็นคนที่ยังทำงานอยู่แล้วเขามีสหกรณ์ออมทรัพย์ในหน่วยงาน แล้วก็ไว้วางใจได้เนี่ย ลงทุนในสหกรณ์ออมทรัพย์เลยเงินต้นไม่หายด้วย 3-4% แต่ขอให้แค่คุณมีเหลือมาลงทุน แต่ใครก็ตามที่ ไม่มีเงินเหลือมาลงทุนเลย ยังมีหนี้เยอะแยะไปหมดเนี่ย โอกาสที่จะพูดเรื่องของการลงทุนก็ไม่มี ดังนั้นเนี่ย แม้คุณจะเริ่มช้า แม้คุณจะเริ่มด้วยเงินน้อย แต่ ถ้าความคิดและวิสัยทัศน์มันถูกต้องและ มองได้ยาวพอเนี่ย เริ่มวันนี้ดีที่สุด ครับ
ครับก็เราลงทุนเพราะว่าอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ในตอนหน้าเนี่ยจะชวนพี่นุชคุยต่อครับว่าพี่นุชมีวิธีในการสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ยังไง
ครับ
และถ้าเกิดใครอยากมีอิสรภาพการเงินนะครับจะทำยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนหน้าครับ
ครับ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด follow กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ